สวัสดีค่ะคุณเป๋า วันนี้ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมาปรึกษาคุณเป๋าค่ะ คือหลังน้ำลดครอบครัวของดิฉันจำเป็นต้องซ่อมแซมบ้านเป็นการใหญ่ จึงเรียกช่างมาช่วยซ่อม ตั้งแต่ทำความสะอาดเรื่อยไปจนถึงขั้นทำระบบไฟฟ้าใหม่ รวมถึงซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วย คิดไปคิดมาก็เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน และเนื่องจากเป็นเงินก้อนใหญ่ ทางครอบครัวของดิฉันจึงไม่สะดวกจ่ายเป็นเงินสด จึงได้เขียนเป็นเช็คเงินสดให้กับทางหัวหน้าช่างไป แต่ปัญหาก็คือ ดิฉันลืมระบุวันที่จ่ายเช็คไปค่ะ ดิฉันเลยเป็นกังวลว่าเช็คเงินสดที่ดิฉันเขียนให้จะสามารถใช้ได้ไหมคะ และถ้าไม่ได้อย่างไร ดิฉันจะได้ไปรีบแก้ไขค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของวันที่ที่ออกเช็คเนี่ยก็คือวันที่ที่คนที่เซ็นเช็คให้เนี่ยเขียนลงไปในเช็คว่าเซ็นเช็คให้วันไหนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวสำหรับเรื่องเช็คนะครับถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งของความสมบูรณ์ของเช็คอันนั้นเลยแต่ว่าถ้าถามว่าคนที่ออกเช็คแล้วลืมเขียนวันที่เนี่ยจะทำให้เช็คอันนั้นเนี่ยสูญเปล่าเสียไปเอาไปขึ้นเงินไม่ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นซะทีเดียวนะครับเพราะว่าคนที่รับเช็คมาแล้วเนี่ยเมื่อจะเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคารถ้าเกิดเห็นว่า คนออกเช็คให้ลืมกรอกวันที่เนี่ยก็สามารถเติมลงไปเองได้ครับโดยเติมวันที่ที่ถูกต้องไปว่าเขาเซ็นเช็คให้วันไหนก็เขียนลงไปอย่างนี้เช็คก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่เรื่องเช็คเนี่ยปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดเช็คเด้งคือเอาเช็คไปขึ้นที่ธนาคารแล้วปรากฏว่าในบัญชีธนาคารไม่มีเงินพอที่จะจ่ายให้ตามเช็คเนี่ยผลจะเป็นยังไงซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเช็คเด้งแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถไปฟ้องร้องบังคับคดีให้คนที่ออกเช็คเนี่ยจ่ายเงินให้ครบเต็มตามจำนวนให้ถูกต้องได้นะครับแม้ว่าเช็คจะไม่ได้ลงวันที่ไว้ให้ถูกต้องก็ยังสามารถไปฟ้องร้องให้จ่ายเงินให้ครบถ้วนได้อยู่ดีนะครับเรื่องนี้ไม่มีปัญหาในทางแพ่ง แต่อาจจะมีปัญหาในทางอาญานิดนึงครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่ออกเช็คแล้วเช็คเด้งเนี่ยในทางอาญาก็มีโทษมีความผิดอาจจะถึงติดคุกได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ตอนออกเช็คเนี่ยเราไม่ได้เขียนวันที่ให้แน่นอนเนี่ยในทางอาญาอาจจะมีปัญหาในการพิสูจน์ครับว่าวันที่ออกนั้นเนี่ยเป็นวันไหนแล้วคนที่ออกเช็คเนี่ยมีเจตนาจริงๆหรือเปล่าว่าจะออกเช็คโดยที่ไม่สามารถใช้เงินได้แต่ในทางอาญาเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่นิดนึงได้ครับคือปกติแล้วเนี่ยคนที่ออกเช็คแล้วเช็คเด้งเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาด้วยนะครับก็คือว่าจะมีโทษถึงจำคุกได้เลยทีเดียวซึ่งความผิดนี้เนี่ยจะผิดก็ต่อเมื่อว่าตอนที่เขาออกเช็คเซ็นเช็คเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับว่าในบัญชีของเขาเนี่ยไม่มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายคือตั้งใจออกเช็คให้มันเช็คเป็นเช็คเด้งเลยเนี่ยก็จะมีความผิดอาญานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดเช็คลืมลงวันที่หรือว่าตั้งใจไม่ลงวันที่เนี่ยในทางอาญาอาจจะพิสูจน์เจตนายากสักนิดนึงครับว่าวันที่ออกเช็คนั้นเนี่ยเขามีเจตนาที่จะให้เช็คนั้นเป็นเช็คเด้งมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเช็คที่ไม่ได้ลงวันที่นะครับในทางแพ่งยังสามารถเรียกร้องให้ใช้เงินเต็มตามจำนวนได้แต่ในทางอาญาถ้าจะเอาผิดถึงติดคุกกันอาจจะไม่ได้นะครับ